ขอเสียง FC นกพงศกรหน่อย ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้นำพามิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำผู้สูงเกียรติ มาพบและสัมผัสกับหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกหนุ่มเสียงวิหคนกพงศกร
โอ้ยอากาศออกไปได้นอกแต่ละนี้ไม่เอาตลกสองตัวนี้ออกมาเป็นเตียวให้กูถามเอา
เอาฉันประกาศมาพบกับนกพงศกรนกเข้าร้านกับนกจีบเฟี้ยงคือพึ่งบึงออกมาบาทนี่
บ่เบิ่งหน้าเจ้าของนกเบอร์นกสีไพ่
นี่ นี่ไม่ใช่นกข้าวลาและนกกีบเฟียง
นกอะไร
นกนกนก
นี่หยังนกนกนก
นกนกนกกับว่าได้ไม่เห็นเดีย
ที่ว่ามันนกสามตัว
ตา ยตาย
ที่ห้าเนี่ยกระดาษกูตื่น
ไม่อย่าง
มึงนี่เองเหรอ
อะไร
มึงใช่ไหม
ใช่อะไร
มึงใช่ไหมที่ทำให้กูล้มละลายงวดนี้
กูนี่แหละเป็นคนล็อกหนึ่งสี่และเก้าศูนย์ไว้
กูซื้อศูนย์สี่มึงทำไมไม่ให้มันออกศูนย์สี่ทำไมมึงออกหนึ่งสี่วนเวียนอยู่ใกล้ๆกับศูนย์กูนี่
มึงอยากถูกไหมล่ะ
ทำไง
จ้างกูล็อกสิ
งวดนี้เขาจ้างมึงเท่าไหร่
ฮะ
งวดนี้เขาจ้างมึงเท่าไหร่
มูซี่ใส่ตัว
เออ
รอบหน้ากูให้เลยสามหมื่น
ฮะ
กูให้สามหมื่นล็อกให้กูหน่อย
สามหมื่นเลยเหรอ
เจ๊
เออเดี๋ยวถ้ามีคนเกทับกูอาจจะไม่เอาของมึงก็ได้ ค่ะ กระเทยอูดอนคอคาราบากระเทยขอนแก่นค่ะ
ป้าดแต่ถ้าอุดรมันก็เห็นผอหนังเถอะ
ครับผมเกน้ำพองขอคารวะเกในเมืองครับ
เกยังก่อน
เกน้ำพอง
อุ้ยเฉพาะมึงหนาคือจงอ่างเนาะยี่ห้ามึง
เอามันก็เสื้อจงอางได้หนน่ะ
สวัสดีสิอีนี่
โทษจ้า
มันเป็นมันเบาบ่เปลี่ยน
เจน้อยเมืองว่าปีปทุมขอคารวะเจน้อยเมืองขอนแก่นละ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 
อย่าว่าเกน้อยถอ
คือมาจากสัตว์จง
ผู้บังใหญ่บักเขือ ตายที่จังว่าใส่ถือไม่ยังเกือบส่วนสูง
ซื้อมาแล้วใส่บ่ได้
โอ้ยมันกับแม่นอยู่ดอกจง เขาก็เฮ็ดได้ใส่คนเนาะเขาไม่ได้เฮ็ดใส่ควายเนาะ
นั่น
กูสงสารรองเท้าส้นสูงมึงจังเลย กูว่ามันจะหักตอนไหน สภาพสมควรที่จะใส่รองเท้าบูทผุด
ว้ายบ่ได้ไปไต่กบไต่เขียดดิ
เพิ่นพวกไผนั่น
ผัวฉันมาแล้ว
ผัวฉันจะได้พ้นควักปุ๋ยห้ามึง
นั่น
เอา
กับผัวกูนั่นล่ะเขามากมึงเนาะ
ค่ะพี่ว่าไงคะพันห้ารวมห้องค่ะ
เออ
เอิ้นผู้เดียวนั่นติ
โอ้ยมันไม่พูดให้ลองเพลงไหนดอกพี่มาขอเพลงน้ำตลกมาดิไม่เอา
อันช่วงนี้ช่วงตลกและช่วงเขาเตยจังเต้นเนี่ยใครหำหลุดโบกไปเลยค่ะ
เออ
ให้ตัวไข่เบ้าสะก่อน
เอ้ยจักเอา ให้พวกคอยเรียนก้อนผุดไปนั่งหำจำเพื่อนอยู่ผุดก้อนเจ้านั่น
นางกอดเข้าเป้าหัวค่อยถ่าสะก้อนนั่น
สวัสดีกะหรี่แก
ยี่ปอบเนี่ยก็แห้งศูนย์
ศูนย์หยัง
กูจะเตะขึ้นฟ้าปีหนาจังต้อยลงซ้ำได้ล่ะกระเทยแกมาแต่แม่มึงใสศูนย์ในพระหุ่นยักษ์อย่างอีหลี
แปลมาเบิง
หลานยางามบอชุดพอเพิ่นเอาให้ใส่ บ่ฮู้สิไปฮอดใส แต่เว้ากับใจตายเป็นตายเท่านั้น
เอ้าแม่แต่มันมาสมควรที่จะร้องเพลงหลานยางงามบ่ได้เอาเจ้ากับเบิ่งร้องเพลงให้มันเข้ากับหนาจะได้หัวใจถวายวัดไปแจ้สันแม่
อืม ลองเพลง อีปอบวัดดูว่าแต่งไปถากูได้ละเพลงนี่
แต่งไม่ถ่ายจะได้อีจงมึงบอกแล้วรู้จง
เจ้าต้องร้องเพลงนี้
เพลงใด
สร้างแต่งหนาเขาแต่งงามบอ
นั่น
มนต์หลวงพ่อครบองค์ละไป อย่าลืมซื้อกะโหลงใบไม้เอาไว้ถ้าใส่ย้ำยาตายจาก
จากปลายปากกาของอาจารย์จงอางขางซ่อนแจ้งกับผลงานเพลงโลงใหม่หยางามบอด เอาเดี๋ยว เดี๋ยวบอกอีหนันว่ามันจง
มีมึงนี่ชุด
นะหนู
ป้า
หนู
หนูไหน
ไปมึงน่ะนะอีควาย
ว่า
หนูตัวซ้ำนี่หมูสิบ่ตัวซ้ำคุ้ยพุ่นตี
ยับมานี่บ่กันน่ะแป๊ดแม่ก็เห็น
วางไหนคะ
ข่อยนี่นี่ใส่เสื้อนี่ละข่อยก็อยากร้องเพลงนี่แต่กำลังฮิตเลยตอนนี้เพลงอย่าง
เพลงใด
แม่เสือสาวในตาสวย
สา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาเห็ดทาไหมมึงนะแม่เสือสาวในตาสวย
ลั่นลงอีกสิ
สันพ่อควายโอ้ยอีเวท
ว่าเฮ้ยเพลงไหน
พอกันหนาวมือเดียวหนึ่งตีนจะมาขึ้นมันเกี่ยวหมกขี้เท่าเถอะ
ไม่ยังจง
มันไม่เหมือนเสือสาว
มันคืออะไรเหรอ
ควายคาม
อุ้ยมาหอดนี่ก็อยากร้องเพลงแบบคนมาขอเพลงมันบอเอออยากร้องเพลงให้พี่น้องฟัง
อืม เพลงอย่างค่ะ
นี่ก็รักเขากับบรรยากาศเลย
จ้า
ลมผ่านพัดตองลำตะคองสลาบุรี
ที่นี่ไม่มีลำตะคองและไม่ใช่สระบุรี
อะกูร้องมาถือกี่
น้ำพองขอนแก่นมึงจังสีลองถือ
ลำพ่อแกกูเสียบริเตยก่อนผู้จงอางพูดตี
เพลงนี้เด็ดกว่าเข้ากับฤดูกาลเลย
เพลงอะไร นั่นว่าเดียว
หอมดอกตีนเป็ดน้องอยากโดนเย็ดจากสองที
จะว่าหอมดอกตีนเป็ดถอด
หอมสิวันนี้กูเข้ามาหาลัยมาดอกตีนเป็ดเต็มเลย
นั่นแหละมืออื่นเนี่ยนะกูจะเข้าไปหาคณะบดี
เข้าไปเห็นอย่าง
กูสิไปแจ้งปั๊มมันถิ่มมันวัดรถนั่นบอกไหนไม่ดอกตีนเป็ดนั่น
แต่ตะเกียบพระหูจักว่ามันเหม็นจึงก็พากันปลูกจะได้กูเงิดอยู่
จากไม่กับใส่งานบ่ได้เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์กับบ่ได้
เออ
เออ
พญาสัตบันเพิ่นว่าสั่น
ผู้ใดเอามาเพมาเผยมาแผ่มาพึ่งเสด็จ
เงือดที่ดีเด้
พญาสัตบันพะนะ
อีหนึ่งไปใส่สูบเอาตะโดนๆก็บ่เห็นออกมาจักเทีย
จากมา
ผู้ใด
มันไปทางไหน
ครบองค์ไปบ่ ว้าย
มันตื่นหนากูห่อห่อมันตีกูถามมันก็ห่อ
บ่ได้เตือนมา
ไม่อยาก
กระสือ
กระซื้อใส่
กระสือออกแล้ว
ด้วย
มึงแลนมาเฮียง
อุ้ย
แม่มึงมาแก้มาแดงแต่เป็นตัวเป็นตนดอกมาเลยบาดนี้
แม่มึงเรื่องว่าแม่ซื้อตลาดจะซื้อซื้อๆมีอีหลีบัดนี้
เจ้าของตลาดติค่ะ
สู้ตื่นอย่าง
เตือนเจ้าหันแม่
โอ้ยอีปอบไอ้ย
เอาผู้ใดเนี่ย
งดจากเจ้าของตลาดติด
ผู้ใดเจ้าของตลาด
กระสือ
ว้า
เอาผู้นี้ติดไล่สดขายกระเป๋านั่น
บ่แม่นดอกคอยจำไม่ได้ไอ้นี่ละออกข้าว
ข้าวว่า
กระสือกระเทย
เฮ้ย
แม่มึงบีแข็งไหมป้าดหัวกันหนาวมือเดียวมามนคักมนแหน่แต่ค่ะป้าดเขียดจะหน้าเขาได้ผลต้นนี้
อีปอบ ให้เกียรติ
น้ำมันประกอบแปดขวดเสียวอยู่บ่ล่ะค่ะ
ภาษาในมันประกอบก็จะได้กินขาฉัน
เอาหยังใส่สัน
น้ำมันเคี่ยงครับ
ว่าสะออนดอกค่ะมองขาแตกสะออนมองเดียว
มองใด
เนี่ย
หันหลังสิ
อีนี่พระหูจักหยัง
กูจักหยัง
ไม่หยัง
เราใส่ชุดมียี่ห้อ
ยี่ห้อใด
ค่าสัน
เอาก็มาฆ่าสัตว์จากสัน
อากะนี่เดี๋ยวข้าจะลือหูดขึ้นบ่ได้อยู่นี่ดิ
ประกาศนะคะ ร้านค้าร้านไหนขายเสื้อผ้าเอามาให้เจ้าของตลาดหน่อยค่ะ
เฮ้ยเสียใจค่ะไม่มีไซส์กูค่ะ
ไซส์คุณไซส์อะไร
X X X L
มันเป็นมันเป็น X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  L ดอกโจงกูเบิ้งแล้ว
ใส่ไหน
Double X Double L คูณสองคุณกูว่า
ไม่ อันเนี้ยก่อนมันจะพูดไม่ได้คือ มันไม่ใช่ชุดของฉัน
อุ้ย
แล้วชุดใครอะ
แล้วชุดของใครอะ
ชุดเมียค่ะ
เอาแล้วไปเอาของเขามาใส่ทำไม
กูชอบ
ผิดไหมตบไหม
อุ้ยทำไมอีนี่สำเนียงเหมือนเด็กมอขอจัง
พี่น้องเอ้ยเหมือนเนื้อเหมือนตัวบ่มีหม่องเป็นตาเบิงจักหม่องมีอยู่หม่องเดียวเป็นตาเบิงค่ะ
มองไหน
มองได้
นี่ค่ะ
นี่อย่ามาบอก
คนกับท้องมาผสมกันเถอะ
เป็นหยังจังไหวเขาบ่ายท้องเดี๋ยวนี้เขากระสะอ่อนเนาะ
อย่ามาอย่ามาจับมันมันจะลอกอีผีมึง มันเป็นทองสามฤดู
อะท้องสามฤดูจังไหน
ฤดูแรกมันจะเลียม
ฤดูสองเด็
เขียว
เขาฤดูที่สามเด็
จังมึงเห็นอีผี
ใบแห้งกับบ่ได้ต้นสนีเอารายงานตัวพี่น้องเพื่อนมันแห่งสิเดือก
สวัสดีครับ ผมชายแท้เมืองหนองบัวลำพูสวัสดีค้รับ
โอ ย มันมาเข้ากับการแต่งตัวไส้แท้มาตาแม่มึงใส่บาทนี่
เออ
เอาไหม
อีหาเป็นนิสัยพอดีแท้
ต่อหน้าสาธารณชน
ขอโทษกูตด
ตัวดูดส่งไปขวมในท้องมันถึงมาเหม็นเถอะ
เอาตดบ้านไหนเพราะเหม็นน่ะเดี๋ยวแม่เอาตดมันก็เหม็นเหมือนล่ะ ได้ฉี่ยังเหม็นเนาะ
โอ้ยอย่ามาดันน้ำเขา
สวัสดีค่ะหนูชื่อแพรวาค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวกระสือทุกคนนะคะ
ว้า
ขอนแก่น
พี่น้องชาวขอนแก่นที่มาตลาดนัดกระสือ
ไม่เราพูดโดยย่อไง
เหรอคะ
พูดแบบย่อๆไง
พี่น้องเศร้ากระสือจะได้เดือว่าสิว่าถอดหัวออกแข่งกันสักที
อีปอบในกระไดไม่ใช่บุญยิงแล้วแห่งบาอยู่หัน
เนี่ย
แล้วว่าซื้อเป็นตายานหน่อยยังบ่พ่อมาหอดแล้วหม่องสินอนกับบ่มีพะนา
อืมก็ดิฉันไม่เคยไม่เคยคุ้นเคยกับภาษาอีสานเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดิฉันอ่าไปอยู่กรุงเทพเป็นจำนวนมาก
เป็นคนภาคกลาง
นะครับ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
อะไร
อยู่กรุงเทพนานบ่แม่นจำนวนมาก
นานเหรอ
เออบ่แม่นเรียนคณิตด้วยนี่
อยู่กรุงเทพนานมาก
มีแม่นหยังมาอีกเนาะบัดนี้
อุ้ยนี่ไงกระสือตัวจริง
นี่ละโตแท้บัดนี้มาแล้ว
แง่มึง
เห็นไงแล้วเราอยากร้องเพลงนี้ไหม
เพลงใด
เพลงไหน
กระสือกลางวันมันเป็นหญิง ทุกสิ่งธรรมดา ธรรมดา
ขอบคุณค่ะ
ก็สิหัวโพดเดือกนั่นกระได
มือบักหลาคือไปตัดอ้อยมาใหม่แต่เย่
เอารับไปเกี่ยวเขารับจ้างแหม
เอ้อ
ป้าใหญ่เอ้ยเสือคิมซิงซิงมาใส่นี่เด้อค่ะจะได้มีออร่าขึ้นก็นี่จักหน่อยอยู่
กลัวมันขากูผู้ให้แล้วแล้วผู้ให้ก็กูอีก
ว้าจะไปหาหน่อยเพราะมันเอาเงินมาให้ก็ได้
มื่นตาเบิ่งมาเงินนั่นน่ะ
เห็นเหรอเนาะ
ให้แตาผู้เดียวต้นข้างเดียวได้แม่เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ป๊าด
อยู่น้ำกันตาว่าหาคนเอิ้นผู้เดียว
ได้แล้วหกสิบบาท ซื้อเลขหมดสามพันแปด
เงิน
จะซื้อ
เงินเมืองขอนแก่นเป็นใบจังใดเนาะมาจะเห็นเงินเมืองขอนแก่นแต่เนาะบัดไรสดบางแรงคือว่าเจอกันนะแม่ไฟคือว่าดี
จะซื้อตัวละ
ฮะดิฉันเคยเห็นแล้วค่ะเพราะคอมเมนต์ดิฉันก็เห็นแล้ว
เท
เคยเห็นอะไร
แบบไหน
เวลาเราไลฟ์สดมาคอมเมนต์ดีๆดอก
คอมเมนต์ว่ายังไง
เจอกันนะคะ ตอนเย็นค่ะ ปูสาดไว้ให้ด้วยค่ะ
เพราะว่าตอนเย็นไม่ได้บัดนี้
ศาสตร์กูกระเสียคนกับว่าเห็น
แบบนี้มีวิธีทำค่ะ
ทำแบบไหน
ลบเพื่อนแล้วแอดใหม่
โอ้
ไม่แต่กูสีบอกกู
ดิฉันดิฉันก็ไปอยู่กรุงเทพอ่านาน
นานนะ
ครับก็ค่อยใช้ชีวิตอยู่ภาคกลางก็ถนัดภาษาไทยนิดหน่อย อันแรกก็เข้าไปอยู่ในกรุงเทพก็ไปอยู่อ่าแถวห้วยขวาง
ห้วยขวาง ขวางไปขอไข่ว่าเวียนสระอางว่างูขวาง
แถวห้วยขวาง
เออ
ก็ไปเป็นกะหรี่อยู่แถวนั้นค่ะ ก
จังสี่กับ็แม่ผู้สี่อยุติ
อุ้ย
ฮะ
ฉันจ้างเขาค่ะ
เขาเอิ้นแม่จ้างตัวนั้น
เขาเรียกกะหรี่แบบจ้าง ก็ไปอยู่แถวห้วยขวาง ชีวิตก็ไม่ค่อยรุ่งหรอกค่ะ ก็ย้ายมาอยู่แถวแถวสะพานควย
สะพานควาย
อย่าลืมวอแหวนสิคะ
เออหอหีบสระอีน่ะอ่านว่าควายน่ะ
เออนั่น
ค่ะ อยู่แถวแถวหอหีบสระอีนั่นแหละค่ะ ก็ชีวิตไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ก็ย้ายไปย้ายมาก็สันเจพเนจรไปเรื่อยๆ ก็ไปที่แถวพระบรมรูปทรงมา
ว้าย
ส่งมาหอหีบสระอามอ่านไม่มานั่นน่ะ
มึงเบ้าแทนกูเลยไหม
ก็มึงเว้าไทยเนาะกูก็แปลให้ตัว
ก็ไปอยู่ประเทศไทยเป็นจำนวนมากก็อยู่ประเทศกลาง ก็สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นด้วยนะคะ โอ้กูเบาเล่าดอกเว้ยกูพัฒนัดว่ะ
สบาย
ค่ะพี่น้องค่ะขอนแก่นค่ะมื้อนี้ส้มฟรีค่ะ
ค่ะ
หายากค่ะหมอลำที่ส้มฟรีในเมืองขอนแก่นนะคะ
จะไป
บัตรไม่ได้เสียจักบาทบ่เนี่ย
ค่ะ
ของฟรีคนขึ้นหน่อยแต่ว่า
เด็กน้อยเขาท่านได้แม่
หลายเติบอยู่มันตาหัวคำอยู่
มันสิมาย้ำไหนย้ำเลิกคุณตี
เออมาหอด
มื้อนี้เรียนว่าสอดแจ้งได้มันฮอดสี่ทุ่มเท่านี้มื้อนี้
เอาเอา
หกทุ่ม
ฮะ
หกทุ่มอยู่ดอก
หกทุ่มตี
อาจังสี่สะเกตแท้
ยัง
อันมือนี้เวลาบ่หลายฉันว่าฉันจะชวนเธอไปเบิ่งหมอลำเด้
ขนาดไหน
มันมันเอ่อระเบียบแต่เรียนอยู่ใกล้ๆนี่
ใส่ระเบียบ
บ่มี
ระระเบียบอยู่ชุ่มแพ
ระเบียบอยู่แล้ว
นี่
แต่
ไป
ตี
ว่าไก่
ใกล้ๆเฮานี่แหม่
โอ้พออยู่ชุมแพตะบัดใดเนาะ
ไปใกล้ๆเฮานี่แหม่คณะเสียงวิหคนี่แหม่
ตบเสียกูอีตบแขวอีห้านี่อยู่
เอามันตบข่อยยังบัด
มึงจะมันเสียงอีหกกันอีปอบได้เหรียญอยู่คาดังกูก็บ่ไปเบิ่ง
เอาก็สิบ่ไปเบิง
เฮ้ยเสียงคือฉี่
ว้าย
เสียงผู้ใดคือฉี่น่ะ
เสียงหัวหน้า
เออ
เอา
หัวหน้าคณะนั่นน่ะ
มาว่าให้เพิ่นคักแน่แท้
หัวหน้ามีสองคนผู้ใด
ก็ทั้งสองอะละ
เอาบัดผัวกับเมียมาอีกแล้ว
โอ้เพิ่นแจกหมดสุคนเพิ่นให้ปันกัน
เอ้ยบ่นึงข่อยร้องเพลงข่อยร้องใส่อีห่าน่ะเด้อบ่ได้ร้องใส่เจ้าเด้
เออ คนละยี่สิบ
ค่ะ
ค่ะคนละยี่สิบค่ะแต่ว่าคันเงินเขามือข่อยข่อยบ่อาจจะบ่แบ่งเขาก็ได้นะคะ
กูได้ยินอยู่ ขอบคุณค่ะโอ้ยงามใครเนี่ยตาเจ้าหั่นล่ะ
ใหญ่ใหญ่มานี่ ใหญ่มานี่ขั้นเจ้าเดี๋ยวขั้นเจ้าแรกตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกแล้ว
ไอ้ยสูไม่ได้หรอก
มาอีกแล้ววันนี้แบ่งกันบ้านี่
ใหญ่
เออ
ขั้นเจ้าแรกตอนนี้มันจะได้แบ่งผู้ละเศร้า
บอก กูไม่ได้แลก
ให้แม่ปะค่ะ
เป็นหยัง
กูทอนแปดสิบ
จะฟังข่อยก่อน
ขันอยู่นะมึงกูนั่นได้
จังใดใบนั่นกับปันกันเด้อน่ะน้ำไอไฟนั่น
อ๋อ
หารหา
ขอบคุณน้องเล็กนะคะ คอสตูมระเบียบวาทศิลป์นะคะป้าดโดนๆจะพอกันให้ไป
ปันกันวะดิ ปันกันวะดิ
หารหาหารหา
ว่าได้ปานเงอ
เฮ้ย จะเป็นขี้ทีเนาะ
อันนี้เจ้เล็กหลันละอาลาเล่แห่งทีมงานระเบียบ
ก็เขาจะ เขายืนอยู่หาคนใดผู้เดียวแหมจะมาฉีดทีข้างได้ใจข้างแน่เนาะ
เอี้ย
ฮะ
ใบร้อยนั่นบ่ใบร้อยนั่นบ่ปั่นมันบ่
เออ
อันนี้เรื่องของไม่ใช่ไฟ
กูกับมึง
เอา
ผู้ละหาก็ได้นี่ล่ะ
ตบแฉวเลยอุ้ยห่ามาบวยท่าน
โอ้
เอามึงว่าก็เห็นติ
เอาผู้ใดผู้ให้
อุ้ยแม่มึงข่มขืนกันหรือตั้งใจสีห้าขวบเมือง
ว่าจะตั้งใจสีย่นละ
เออยังกินเขาเขาหาไว้ดีๆไม่หาไว้ท่านเราดิอีห่า
เอาเดี๋ยวกูจะหาไปซัดเรา
อุ้ยยังเขาพระเขาถวยพ้นพระบุญก็มองหุ่นที่ว่าได้ใจท่านเกิดมาทำไม
เกิดมาทำเกิบ
เป็นตาเป็นตาเสียดายแห้งแม่มันเบ่งมันออกมาเนาะแพ้เนาะ
เฮ้ยกันกูเป็นแม่กูว่าเบี้ยงแม่กูหียุ่มรัดเลย
กะสิว่าให้มันคำว่ากะสิผู้ให้ปานนั้นเนาะ
เฮ้ย
ลาฝนตกบางแรงน่ะยางก็หอมมาเองเป็นบ่หรือว่ามีผู้อยู่เขา
เอาโยจ้า
ก็แม่กูเป็นโฮมกูก็ย้ายหนีจากมันไปอีก ปล่อยแมนเปียกขนาดไหนก่อนหมอรับขนาดไหนก่อน
เสียงวีโอไปเบิ่งนกพงศกร
กูเป็นพ่อมันจะเดี๋ยวกูจะเป็นไข่ก็ได้บุญ
แพ้แพ้ฉันเธอว่าเธอประมักหัวหน้าสองหัวหน้าพอพญาแม่พญาเพิ่นนี่เสียงอมตะสุดยอดเลย
อามาตากระช่างมันจะพูดเท่าๆ
เอาเท่าเพิ่นกับคุณภาพจังพี่ออดบุญชลินบุญยิ่งดวงพยอมพัชราเพชรลำจังซี่
เออ นั่นมึงดู
ไม่หยัง
จะพัดกับเท่าพ่อแห้งแล้วยังเอาพัชรามาใส่อีกอยู่เอา
มันผิดเป็นหยังบัตรเขาสั่ง
มันเท่า
เอากัดอ้อนอัชราให้ดี
นั่นแหละชลาคำว่าชลามันเท่า
เอาแต่ว่า
เอาผู้นุ่มๆมีบ่ผู้นุ่มๆ
ผู้หนุ่มๆกับพระเอกเออที่พระเอกที่นั่งเอกเขาก็
เอาพระเอกพระเอก
ไผไผเป็นพระเอกไผ
มี
พระเอกเนี่ยฉันจะไล่สู้ฟังไล่สูงเง่าเขาดีโค้กเกียรติศักดิ์โอ๊ตฉลองชัยทอฟฟี่เอกดนัย
ไผ นั่นมึงดูไรมากพี่แต่กระเทยอ้อยต้อยมาแล้วมึงเสกกูไปเบิ้งหนังคันเนี้ย
เจ้าก็หัวว่าเขาเป็นกระเทย
กูคิดว่า
ก็บอกไปตัวไปที
เพราะว่าเขาเลี้ยงหมา
เอา
เอา
เรียกหมายมันเกี่ยวอย่างกับกระเทย
กระเทยเอากันออกลูกเป็นหมา เอ้มึงเสียกูนี่ไปเบิ้งคณะที่กูมักเนี่ยกระเทยกับว่ามีผู้เฒ่ากับว่ามี
แต่ว่า
ขณะไหนคะ
ใจเกินร้อยบอยสิริชัย
เพิ่นเล่นอยู่สายสามมือนี่
ปอบมึงเอ้ย
ฮะ
ศรีสะเกษ
อุ้ย มันหุ่นจากคิ้วงานเขาเบิดตัวมืออื่นเนี่ย
มืออื่นอยู่สุรินทร์
มือเฮือเนี่ย
ชัยภูมิ
ของเฮามืออื่นเนี่ยอยู่ใส่
จัก
ปอบมึงเอ้ยแบบของเจ้าของบ่หูจักซ้ำผัวมึงเศร้าจมเหรอติกูถามกับคักกันนะ
ผัว
เออ
ผัวใส่
ปักเสกนี่
เอากระบักเสกผัวมึงเลยมันบ่ห้ามเหรอติไปเที่ยว
แค่เบาแค่เบาเรื่องผัวกูจะได้จังตีนยันเถียงกันได้ก่อนขึ้นมากกูจะบอกให้
เอา
เอาเทียบกันจะได้ว่านึงอันได้ยินเสียงบะเลงเปงปางยวนค่ะนั่นมันเป็นหยัง
โอ้เขาจัดมวย
ไว้เป็นบ้าได้ของมือเขาแจ้งหมอลำคณะเดียวมวยอยู่ใส่ไม่ได้หมอลำกับร้าน
เออ
วายเจ้าของตลาดนัดเพิ่นใจดีจ้างหมอลำพร้อมจัดมวยน้ำหลังเวทีไปเบิง
ค่ะ
บอมีบอมีบอมี
กูมีไปเล่นกูกูไปเบิงมาแล้วคู่หนึง
คู่ไหน
กูกับผัว
นี่มื่อนี้มึงออกมาหาตัวเนี่ยมันสมานัมาขามึงตี
นี่มันหึงกูไม่ตีกูแมว
เอาว่าสู่ฟังมันถึงเจ้าจังไหนเอา
เอานั่งอยู่ข้างกันแม่นบอกมึงว่า
เออ
นั่งกูเอาเงินข้าวเดียว
กำลังใส่เข่าเรียงโอ้ยนอ
ทุกข่อยกระนักสีเสือกเรื่องของคนอื่นดูจากคือแม่ไว้
อ่า
มาทางพี่เฮา
แถว
เอา
มาเมียก็มาผี
แค่
ให้สุคนบอเออสุคนอยู่ขอบคุณค่ะคนละสี่สิบพี่แม่แล้วมา
เขา คนละสี่สิบขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาไปก็ได้ยี่สิบบะเหนียว
เออเอาสัก
มึงบอกงามเนาะ
เอาท่านนั่นล่ะมึงรวยแล้ว
ขอบคุณคุณแม่นะคะขอให้ได้กลับคืนไปสี่สิบล้านนะคะแม่ โอ้ยทั้งผู้งามทั้งเบิ่งหมาลำเป็นเนาะแม่เนาะ
ขนาดคุณแม่อยู่ไกลๆเพิ่นยังยางมาให้เนาะ
อืม
เออ
แต่ว่าซุ่มอยู่ไกลๆนี่เป็นแค่บ่ลูกจักเทื่อสันเด
มันก็บอกไปทัวร์เพิ่นสิลูกอยู่
ขอบคุณค่ะ
หัวกับหัวคักก็หมู
คุณแม่คะหนูพิเศษก็มูขอแปดสิบได้ป่ะครับ
ว้า
พิเศษอีหยังกันนี่
พิเศษแบบผู้ใหญ่ก็มูนะครับ
เอามาเล่าสู้ข่อยฟังรู้มันเป็นจะได้เขาคือได้ตีเนี่ยค่ะ
เอา หึงกูแหมกะนั่งอยู่น้ำกันดีๆแม่นบ่
เออ
นั่งกินเขาวอยู่น้ำกันเนี่ยเอา
กินข้าวเบียร์
ผู้ชายผัดยางกายผู้ชายยางกายกูเว้าคำเดียวเท่านั้นจะได้ตีนยันกูแหม
เออ
จะเว่าข้ามใด
สี่ใหญ่แน่ ว่าสักเตียนยันกูไงายพะงางมันกูก็เครียดตัว
ข้าแม่คอยเป็นบักเสียงจะว่าอะไรมาหอดอยู่พี่
ไม่อย่าง
กูจะจับคอนหมูเอามันตายค่าทีกู
กูก็ไม่ได้ว่าอหย่างหลายแล้วหรอกกูก็เว้าไม่ได้เว้าหลายก็กูก็เว้าประโยคเดียวเท่านั้นสี่แย่แน่ระวัง
โอ้ย ก็ต้องไปนั่นอยู่นั่นบักเสียงอย่างนี้มันบ่
อืม
เดี๋ยวเข้าไปใจคือร้อยเข้าไปไปหามสี่อยู่พุ่น
สีสะเกต
เออ
มันบ่กล้าเหมารถน้ำเขาก็แล้วกัน
ไป แมน
เมียนไปเข้าเปล่า
กูบอกให้
ไปไปไป
บอกนะ
หาเที่ยวดีกว่ามื้อนี้สิ
ไอ้โจมึงเตรียมของแล้วไปนี่ฮะโอ้ตายตายไม่เหรอไม่เหรอ
มึงไปไหนฮะมึงมาดิลูกแพ้
อ่าโอ้ยเออเออเออ
ให้กูซอยว่าเพื่อนสาว
แพ้
อย่าเข้ามาใกล้เดี๋ยวถือลูกหลง
มึงจะไปไหนกูว่าไปแล้วแพ้
ไปหยังไปแล้ววะค่อยมาค่อยแจกกัน
เจ๊นะ
เออโอ้
สู เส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 ียใครบอกใครจ๋าละ
มึงหยุดอีกระเทยเท่าหนีกันแล้วสิหนีกันนี้แล้ว
ผมใช่แท้ครับ ผมใช่แท้ครับ ผมชายแท้แมนแมนเตะบอลครับผม
โอ้นี่ตีผู้ใส่
ครับผม ไทยคอนแกนหัวเมืองครับ
โอ้
ผมคุยทอแขนเนี่ยครับ อย่ามีเรื่องกับผมก็แล้วกัน ผมบ่ให้เลี้ยวง่ายๆนะครับผม
ผู้ใส่อย่างเนาะใส่สุดหัวมันงูเหลี่ยมอิ่มหมา
อันนี้ผมใส่เหลี่ยมซื่อๆครับ
ใส่เลน
ครับผม
เออกันเป็นผู้ใส่กันแล้วไป
ครับ
กูเคลียร์กับบักแพ้ก่อน
แพ้
มึงจะเอาจังไหนกับกู
อะไร
มึงสิเอาจังไหนกับกู
โอ้ยอีแพ้ไปยังไงเนี่ย
โอ้ยอย่าอย่าเข้ามาใครผู้ชายสี่แสดงว่าผู้ชายครับ
หลุดเลย
ใจเย็นค่อยบอกค่อยจะ
หนี่ ห่วย กูบอกให้สู้หนี
เล่นดนตรีอยู่
เล่นก็ยืนไป กูไม่ไหวแล้วกับมึงเนี่ย
ว่าไปกับสี่กูทำไม
โอ้ย กู
เสก
หนีดูอีอ้วนๆเนี่ย
ไม่เนี่ยมึงอะ
โอ้ยโอ้ยกูเป็นครูสอนนักมวยนะเว้ยแต่กี้กูอดีตกูเคยเป็นกระเทย
นี่
กูเป็นครูสอนนักมวย
มึงเป็นนักมวย
เออ
มึงแต่งตัวหยังนี่
อันเนี้ยอันนั้นมาออกเด็กเขาเห็นแท็กซี่ละ
โอ้ ไปไปไปหนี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 คิดว่าเจ้าของเป็นบาร์โฮสทีนี้ ให้กูบอกกับมันก่อนดูสุนี่อ๋อ
ค่อยบอกค่อยแจกกัน
เลิกกันบ่
อุ้ยจะมาเลิกง่ายๆมาได้มันเลิกมาได้
เป็นยังสิเลิกบ่ได้
หน้ากูเหมือนสารทกหรอ
สาวเอาเลยที่ผู้บ่าวยางไก่หนารถบัสน่ะ มึงคือไปถามสีเขา
ก็เขาสี่ไป
เขาว่าสีแต่กูเฮือง
อุ้ยเสกมึงคือจะได้มึงจังกล้าหึงมันหนาคือแง่ปานนันบักห้ามึง
มึงให้กำลังใจกูแน่
โอ้โอ้โอ้กูขอโทษเพื่อน
เศร้าแล้วกูไม่ไหวแล้วกับมึงนี่
มันเอา
แม่กูจะบอกว่าที่มึง
อะไร
มึงหูบ่
บอ
อันที่ยุคกูอยู่กับมึงนี่กูรอใส่เงินมึงจะซื้อได้แพ้กูรอใส่เงินมึงซื้อ
โอ้
ผู้ใดที่ไปอยู่กับเธอเนาะ
เอา
เศร้าละสีดา
เอา
คอยที่ไปสีหีแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไป ของของมึงกันเอาให้กูมานั่นจักอีหยังบ่มีค่าซะเหลือเกิน
ก็ของขวัญ
ของขวัญหยัง
ของขวัญวันเกิด
กูไปรับรับจากกระเทยสั่นต่ำคือมึง
นี่บาดนี้
ต่อไปนี้มึงกับกูเลิกกัน มึงเข้าใจปะ
อืม
มึงจิเข้าใจปะเขาว่าเขา
เขาก็เขา
วี
ตาย
อีแพ้
อ่า
แก
อีผีกินนามึง
เออสัวแม่
อีหยัง
มึงมึงเป็นอย่างกูอ่อนคือย่อนมาแท้ผู้ใส่ผู้เดียวนึงไม่เอา
มึงแท้
อ่าฟังกูก่อน
แม่นหยัง
ผู้ชายตีแสดงว่าผู้ชายฮัก
เชื่อเขาเอาปืนมายิงมึงเขาสิมาหักมึงหลายไปเลยตีควาย
อันนั้นเขาเอิ้นว่า รักจนตาย
มึงบอกมันดูสา มันคือสัวแต่มันยากนั้นภาษาบางสิ่งมึงบอกมันดู
เออ
ก็บ่ได้ย่านหยังกูมักเขามึงเข้าใจว่ากูมักเขากูโทษไปตัวเอาเงินก่อนทกสแม่กูไม่เขามึงคิด
กูกะฮู้อยู่ว่ามึงมาเขาแต่ว่าการที่สิเป็นกระเทยเดี๋ยวมึงต้องหูจักป้องกันเจ้าของพร้อม
เออ
มันตีมึงมึงกับเป็นเขาว่าตีมันข้าแม่นบอกเสกเป็นผัวก็แล้วกูสิยันผุดซองหอดมันรวมผุดกูสิบอกให้
มึงไปยานเป็นภาษา
บาดโถเก่งไงล่ะมึงออกมาดูมึงไปเรียนอย่างอยู่ลำโพงกันไปสอนมันนะแม่มึงจะพูดแท้มึงอยากพูดแท้มึงอยากพูดแท้
ยังแพ้มึงเป็นหยัง
สา
ไม่หยัง
เกือบกูเด้
มึงเป็นห่วงกูมึงเป็นห่วงกูเดี๋ยวนี้แฮ่นี่แม่
เกือบกูซื้อสี่ร้อยกูเด้มึงไมันได้ซื้อแค่บาทเด้
ว่าอีผีมึงเอ้ยมันก็เป็นห่วงหมูมึงเนาะเกิดมาอยู่ใส่บัตร
มึงลงมา
มันไปไป
มาหาเกือบช่อยกู
อีหาเนี่ยแท้ที่สิห่วงหมูยิบบ่เป็นคืนได้พันล้มมาได้บาดนี่เอามาคือคนตื่นหมาบ่ตะกี้แต่ฮะนี่
อีห่านี่
ลงมาเดี๋ยวนี้ มันไปไปล่ะ
กูกระเสียวหลังอยู่ได้สู
แม่มึงเอ้ยมากับมาแห้งโพด
แผนนี้ต้องใส่สองคน
มึง
บ่บ่บ่เขาต้องเขาต้องใส่สองคน
สองคนแบบไร
สองคนแบบไหน
ผู้หนึ่งบงต้นทางผู้หนึ่งน้ำหาเกือบ
มันบ่แม่นจากสันนี่ผัวมึงก็สิเป็นหักหมูหักพวกหักเนาะ
ได้ยัง
อุ้ยตีนต่ำกูจะว่ากูฟ้องฮอดผลไปยี่แฮะ
กับผู้ชายตีแทงผู้ชายหัก
อู้หักกูหลายหักหมูมึงเนี่ยบัดนี้ให้กูถามได้บัด
อิหยัง
เกือบมึงอยู่ใส
แต่แม่กูตายกูว่าใช้ไรท้อเกือบเสียได้เดี๋ยวนี้ ดึกไปไส
มีไม่ต้องปิว ในทางกูล่ะ
จังสี่ละแพ้เอ้ยตัดอกตัดใจสายสัตว์เมียต่อผัวนั่น
เดี๋ยว
นี่ยัง
อืม
มันเอาอย่างมาขึ้นจ้ะนี่
ของขวัญกูซื้อให้วันเกิด
อุ้ยแม่ ของขวัญแห่งความสุขที่มีคุณค่า
มันมักสื่อท้องมันมักทุ่มท้องได้ยีนี่
เออคอยเบิ่งกัน
บ่คือมึงได้แถมตาท้อง
เบิ่งไงนะ
ว้ายไม่หยังล่ะสูมาเป็นตาเล่นดีแต่มากูเล่นน้ำเนี่ยเปียง
ป้าตัว
แม่ง
สะอ่อนเนาะ
ว้ายอีห่านี่น่าเกลียดกูเอาไม่หยัง
เฮ้ย
ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะ
สู้ผมไม่ได้หรอก
ไปหยัง
ถึกฉีกู
กูว่าจังสีตัดอกตัดใจซะ
เออ
ชีวิตกับเธอจังเฮามันอยู่เป็นโสดนี่แหละมันดีที่สุด ต่อไปนี้กูก็จะอยู่เป็นโสดคือกัน
เออขอสีโทษบอกอีทุน
อีปอบเนี่ยก็ได้
ก็มันอดว่าไรเนาะมันจะป้าชูมาว่ากูเป็นกระ.